ก็จริงๆแล้วความแก่เนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่คนน่าจะพูดถึงกันเยอะก็คือกลิ่น
กลิ่นแก่
ที่สำคัญคือกินไวน์แดงบ้างอย่างผู้หญิงกินวันละแก้วผู้ชายอาจจะกินวันละ2แก้วมันจะมีสารตัวหนึ่งในนั้นชื่อว่า resveratrol ซึ่ง resveratrol เนี่ยมันจะไปเพิ่มยีนตัวหนึ่งชื่อว่า sirtuin ตัวเนี้ยมันจะไปชะลอทำให้เราไม่แก่ก็คือเวลาเรากินอาหารที่มี glycation หรือน้ำตาลเข้าไปน้ำตาลตัวนั้นก็จะกลายเป็นเนื้อร้ายที่จะคอยกัดกินเซลล์เราเขาเนี่ยเอาลิงสองตัวนี้มาทำการทดลองโดยการที่ตัวหนึ่งเนี่ยให้กินปกติเลยวางอาหารเท่าไหร่กินเท่าไหร่ก็กินไปลิงอีกตัวหนึ่งเนี่ยให้กินแค่เนี่ยพบว่าพอผ่านไปจนลิงอายุ27เธอเชื่อไหมว่าลิงที่อายุ27ปีมันก็ต้องดูแก่ตามวัยถูกไหมแต่ลิงอีกตัวหนึ่งที่อายุ27ปีเอาไปเทียบเท่าเหมือนลิงอายุ15เหมือนลิงวัยรุ่นเลย
สวัสดีครับผมเต็งหนึ่งนะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการจะแล้วยังนะครับก็เป็นพอดแคสต์นะครับที่ผมนะครับก็จะชวนคุณหมออะตอมนะครับแล้วก็มาพูดคุยเรื่องที่ มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องใกล้ตัว
ฮะ
ทั้ง wellness ทั้ง ต่างๆนานานะครับแต่ว่าเอามาย่อยให้มันแบบฟังให้มันสนุกขึ้นส่วน EP 6 วันนี้
ฮะ
ขอหยุดเลย
หยุด
หยุดเลยจริงๆ
หยุดเลยฮะ
หยุดก่อนแก่
หยุดก่อนแก่
งั้นเราหยุดกันเลยไหม
เออหยุดเลย
<laughs> กันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> เราหยุดแล้ว
<laughs> เออแล้วเอาเธอไปสตาร์ฟไว้ <laughs> จะได้ไม่ต้องแก่ไง
เหมือนที่คุณหมอสตาฟอยู่นะครับ
อ๋อ
<laughs> อ่ะหยุดก่อนแก่
อ๋อ โอเคครับ
เป็นเรื่องที่เราเชื่อว่าหลายๆคนน่ะเนาะพอยิ่งยุคนี้นะสมัยนี้เนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่า ความแก่เนี่ยมันคือ พูดเบาๆก็เจ็บ <laughs> อะไรแบบนี้ใช่ไหมอายุที่มัน
หรือว่าเธอถึงยุคที่เริ่มพูดเบาๆเราก็เจ็บหรือเปล่า
ว่าเอาจริงนะเราสำหรับเรานะโดยส่วนตัวเล็กๆแบบไม่โลกสวยนะเรารู้สึกว่าเราอะเราชอบที่จะให้สมวัย
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
เราไม่อยากแบบดูอ่อนกว่าวัยหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน
อ่า ให้สมวัยที่แบบยังดูแลตัวเอง
ที่ยังดูแลตัวเองอยู่แล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะดีใจทุกครั้งที่มีคนบอกว่าดูสุขภาพดีมากกว่าดูเด็ก
อืม อ่าฮะ อ่า จริงเหรอ
อะไรเงี้ยคำว่าสุขภาพดีมันแสดงว่า เราใส่ใจสุขภาพอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย
อ่า แต่ว่าเราว่าคนส่วนใหญ่ไม่คิดแบบเธอ
<laughs> อ่ะว่ามาเลยคุณหมอ
<laughs> ฉันขอค้านไม่คือตัวฉันเองด้วยหรือว่าคนไข้ที่คือพอเรามีคนไข้ด้านแบบ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุข
เรื่องความงามเรื่องความแก่เรื่องอะไรเงี้ยเยอะเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่เราว่าคนส่วนใหญ่ดีกว่าไม่ต้องคนไข้เราว่าตัวเราเองหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่มีใครอยากแก่
ก็จริงไม่มีใครอยากดูแก่
อ่ะ
ถูกต้องไหม
อ่ะอันนี้ถูกเออ
เพราะว่าไอ้ไม่มีใครอยากแก่มันห้ามไม่ได้แต่เราเชื่อว่าคนไข้ที่มาหาคุณหมอส่วนใหญ่อะคือไม่อยากให้ตัวเองดูแก่ก็คือโตอะ
อ่า ก็คือแก่แหละ
ถ้างั้นมีคำถามเหมือนเดิมมีคำถามมาถามหมออะตอมเหมือนเดิมนะครับคำถามแรกนี่สัญญาณที่บอกว่าเราแก่
<laughs> อ่าฮะ ได้เลย อ่าฮะ
ทั้งเรื่องทุกอย่างเนี่ยนะหมายถึงหน้า
อ่าทุกเรื่องเนาะ
ผิวพรรณหรือแม้กระทั่งแบบพฤติกรรมเกี่ยวกับความแก่
จริงๆเนี่ยสัญญาณที่บอกเราว่าเราแก่เนี่ยอันดับแรกเลยก็คืออายุตาม calendar
อ่ะครับไม่มีใครเถียงครับผม
ไม่มีใครเถียงเนาะ เพราะว่ามนุษย์เราสร้าง calendar ขึ้นมาแล้วเราก็แก่ตามมัน อันเนี้ยคือเราต้องเข้าใจบริบทตรงนี้ก่อน คือ มันก็จะบ่งบอกถึงว่าทำไมเราต้องอายุ34ทำไมต้องอายุ85ทำไมต้องมันเป็น calendar ที่มันกำหนดตายตัวแล้ว อันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มาแบบเป็นตัวกำหนดเรา นะฮะเหมือนดวงอาทิตย์ทำไมหมุน โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงอาทิตย์รอบโลกนะ
<chuckles>
ทำไมต้อง315วันหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบนะมัน
โอเค
fix แล้วนะฮะ อันที่สองเนี่ยความแก่เนี่ยมันก็เกิดจากปัจจัยภายใน
อืม
นะปัจจัยภายในที่ทำให้เราเกิดความแก่เนี่ยโรคที่ตามมาก็ได้แก่พวกโรค NCD หรือโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวานเอยความดันเอยไต วายเรื้อรังเอยปอดนู่นนี่นั่นนะฮะรวมไปถึงจนกลายเป็นมะเร็งแล้วก็ตาย นะซึ่งทุกคนกลัวที่สุดก็คงกลัวมะเร็งนี่แหละนะยุคนี้นะฮะ
อืม
มันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่บ่งบอกถึงความแก่ด้วย แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนแก่จะเป็นอย่างเดียวนะ เด็กๆก็มีบางมะเร็งบางอย่างที่เป็นได้เนาะ อันต่อมาก็คือเรื่องของสมอง นะพอเราแก่ตัวไปเนี่ยสมองก็จะเริ่มเสื่อมลง ก็อาจจะเริ่มเกิดโรคอัลไซเมอร์ dementia โรคสมองเสื่อมอะไรตามมา อีกอันนึงก็คือสรีระทางกายภาพภายนอก
อืม
นะเช่น ผิวหนังที่เราบอกไปนะ
ผิวพรรณ
ผิวก็จะเริ่ม เหี่ยว
หย่อนคล้อย
sagging ตกลงมาหย่อนคล้อยนะครับ texture ก็จะแบบเป็นคลื่นเนาะสังเกตตอนเด็กทำไมผิวมันเนียนจังเลยทำไมโตมาทำไมผิวมันแบบ มันมีเส้นริ้วเล็กๆไม่ขรุขระหรือดูรูขุมขนกว้างหรืออะไรตามมา texture ก็ไม่ได้เลย ที่สำคัญก็คือพวก dark spot นะครับ dark spot เนี่ยยังไงก็ต้องเจอยังไงก็ต้องเกิดในคนแก่ จะบอกว่าฉันจะไม่เป็นวันหนึ่งจะไม่เป็นอยู่ไม่เป็นได้หรออยู่ไป นั้นอยู่ต้องแบบไปเอาเซลล์ผิวออกทั้งตัวอย่างเงี้ยหรอมันก็ไม่ได้นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย dark spot เนี่ยก็ต้องเกิดมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้บ่งบอกว่าเราเริ่มแก่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
อะไรที่บ่งบอกความแก่เนี่ยมันก็มีปัจจัยภายในเมื่อกี้ก็บอกว่าพวกโรคต่างๆที่เริ่มเสื่อมฮอร์โมนบางอย่างที่เริ่มตกเพราะฉะนั้นก็จะมีโรคฮอร์โมนบางอย่างที่ตามมานะครับรวมไปถึง สรีระ
อือฮึ
ภายนอกแล้วก็เกี่ยวกับสมองที่จะเห็นชัดนะฮะ
อือฮึที่จะส่งผลทำให้เราดูแก่
ดูแก่อ้ออีกอันหนึ่งก็คือสรีระอีกอันหนึ่งที่เรา ทางการแพทย์เราพูดถึงเยอะมากก็คือโรคเกี่ยวกับโครงสร้าง พอเราแก่เนี่ยที่เราดูอยู่2ตัวคือ sarcopenia ก็คือ กล้ามเนื้อบริเวณต้นขา เพราะว่าพอเราแก่ตัวไปกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะเริ่มลีบลงน้อยลงแล้วไขมันจะไปแทรก ทำให้คนแก่แล้วก็เลยเดินลำบากหรือเดินไม่ไหว
อืม
อันที่ 2คือกระดูก
อืม
คนแก่เนี่ยจะเริ่มกระดูกพรุนหรือบางงั้นสังเกตว่าเขาบอกว่าห้ามคนแก่ล้มนะถ้าล้มทีเนี่ยแตกแน่นอนเป็นโรคอื่นๆตามมาเป็น
พรุน
sequelae ก็คือโรคอื่นๆตามมาอีกเยอะมาก
อือฮึ
อย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงความแก่สิ่งที่เราสังเกตก็คือน่าจะมีประมาณนี้เลยคร่าวๆแต่
อืมโอเค เอาแล้วมีแต่แล้ว
ยังมีแต่ ล่าสุดเราอ่านการวิจัยมา ก็จริงๆแล้วความแก่เนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่ คนน่าจะพูดถึงกันเยอะก็คือ กลิ่น
กลิ่นแก่
กลิ่นแก่
กำลังจะพูดเลยว่าตอนนี้ได้กลิ่นแก่คุณหมอ
มีไหมอะเธอ
โอ้ยฉุนเลยอะ
อุ๊ยอะไรกลิ่นอะไรฉุน
น้ำหอม
อ๋อ <laughs> ฉันฉีดมาเยอะเพราะฉันกลัวเจอเหมือนกันเพราะฉันจะให้เธอดมพอดี
โอเคโอเคเออกลัวเจอ เออ
<laughs> กลิ่นแก่เขาบอกว่าเนี่ยพอเราเยอะขึ้นนะแบคทีเรียคืออย่างที่บอกฮะสรีระร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนไป หนึ่งสิ่งก็คือเขาบอกว่าแบคทีเรียเราจะเริ่มเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน
อืม
แบคทีเรียเราจริงๆมีทั้งตัวแหละที่ผิวที่ลำไส้ที่อะไรก็มีหมดหนึ่งในนั้นก็คือ
เรื่อง
ที่ต่อมเหงื่อ
กลิ่น
ใช่ฮะมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปมันเลยทำให้ เราจะเริ่มมีกลิ่นของความแก่เคยไปดมคนแก่แล้วมีกลิ่น
ทุกคน จริงๆก็เคยหมายถึงว่าอย่างคุณแม่หรือคุณยายอ่ะก็จะมีกลิ่น
อ่ะฮะ บางอย่าง
คล้ายๆกันแต่ว่าก็ยังไม่เท่ากันแต่ว่าก็ได้กลิ่น
อ่ะฮะ มันจะมีความเลเวล
ใช่ๆๆก็จะได้กลิ่น
ซึ่งฉันกลัวมากเธอรู้ป่ะ
ไม่เป็นไรโถ
<laughs> จริงๆฉันอะจำได้ว่าตอนนั้นอะเขาก็มีกลิ่นบางอย่างที่เรารู้สึกได้ว่าแบบมันไม่เหมือนคนทั่วไปแหละ
ใช่ๆ
ซึ่งตอนนี้เราคือวัยเขาแล้วตอนนั้นน่ะเราแบบทุกวันนี้เชื่อไหมเราอาบน้ำเสร็จเราจะต้องทาครีมแล้วเราจะต้องฉีดน้ำหอมทุกวันก่อนออกจากบ้านเพราะเรากลัวคนจะมาดีเทคได้ว่าฉันเริ่มมีกลิ่นแก่แล้วนะ
<chuckles> ดมเหรอ <chuckles>
เอาจริงๆมันเป็นความรู้สึกล้วนๆเธอเข้าใจไหมถามว่ามันมีไหมตัวเราเองอยู่กับมันเราอาจจะไม่รู้ว่า
มันอาจจะไม่มี เออใช่ใช่
แต่เรารู้สึกว่าพอเราฉีดน้ำหอมเรารู้สึกว่าอย่างน้อยถ้ามันมี
ดมใหญ่เลยน้องๆดมใหญ่เลย
มันก็มั่นใจว่ามันไม่ได้กลิ่นถึงคนอื่น
อ่าฮะอ่ะคราวนี้นะครับไปหัวข้อต่อไปที่เราอยากรู้ซึ่งเราไม่อยากถามก็คำถามต่อไปนะครับก็คืออาหารที่เร่งความแก่
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ ถ้าเป็นอาหารที่เร่งความแก่จริงๆ เต็งหนึ่งต้องรู้ก่อนว่าความแก่ของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม
ถ้าเราจะพูดเป็นหัวข้อวันนี้วันเดียวเราว่ามันเยอะมาก
นะฮะ
คือความรู้ทางวิชาการตอนนี้มันมีการศึกษาวิจัยค้นคว้าเยอะมากเกี่ยวกับความแก่เพราะว่าคนเราเนี่ยพอเรารักษาคนไข้จนอายุยืนขึ้นเราเจออะไรที่มันใหม่ขึ้น
มันก็จะเกิดเป็น เรื่องใหม่คำถามใหม่ๆ
คำถามเรื่องใหม่คำถามใหม่โลกใหม่ๆขึ้นมาจนคนก็เลยศึกษาความ เยอะมากโดยเฉพาะเรื่องความแก่
<chuckles> โอเค
คนก็เลยศึกษาเยอะมากเรื่องความแก่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความแก่จริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูภาพเอาเข้ากลับไปดูก่อนว่าความแก่มันเกิดจากอะไรบ้างอะ หลักๆเลยหนึ่งก็คือ oxidative stress เช่น ร่างกายเราเกิดความเครียดและเกิดสารอนุมูลอิสระ เคยได้ยินคำว่าสารอนุมูลอิสระไหมฮะ
เคยได้ยินครับ
ซึ่งเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวเลยเราเกิดแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลาแค่เราพูดกันเนี่ยก็เกิดสารอนุมูลอิสระแล้ว
อะไร
แค่เราออกกำลังกายเรากินก็เกิดแหละนะ เดี๋ยวเราค่อยลง detail เพราะว่าเราว่าคุยแค่ EP นี้ไม่หมดแน่นอน
อืม
เราอาจจะย่อยออกมาแค่2อันแรกก็คือมันมีทั้งหมด6อันนะเนาะหนึ่งก็คือ oxidative stress นะครับ อันที่2นะครับก็คือ glycation หรือภาวะน้ำตาล
อ่า
วันนี้เราจะพูดแค่2หัวข้อนี้ก่อนละกัน
โอเค ได้อ่ะเริ่มที่หัวข้อแรกได้เลยครับ
เนาะ หัวข้อแรกเนี่ยเราเริ่มลิ้นพันกัน
เพราะว่าแก่ <laughs>
เอ๊ะ
หัวข้อแรกหัวข้อแรก
ไม่หัวข้อมันเยอะวันนี้เราพูดสอง
หัวข้อมันเยอะหัวข้อมันเยอะ
ก็คือเรื่อง oxidative stress เนี่ยจริงๆสารอนุมูลอิสระเนี่ยจริงๆเรามีอยู่แล้วตลอดเวลาทั้งปัจจัยภายในนะครับตัวเราเองฮอร์โมนต่างๆนะครับรวมถึงปัจจัยภายนอก
ครับ
ก่อนเลย นะครับที่ทำให้เกิดภาวะ oxidative stress หรือสารอนุมูลอิสระเช่นมลภาวะต่างๆอย่างตอนนี้ก็คือ
อืม
PM 2.5 ที่คนพูดถึงกันเยอะจนบางคนเลยต้องใส่แมส หรือว่าซื้อเครื่องฟอกอากาศมา
เครื่องฟอกอากาศ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อทำให้อุณหภูมิ ทำให้สิ่งแวดล้อมบริเวณนั้นเนี่ยมันมีสารอนุมูลอิสระน้อยที่สุด หรือทำให้เกิดการอักเสบหรืออนุมูลอิสระในร่างกายเราน้อยที่สุดนะหรือการดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะครับหรือการไปโดนควันต่างๆโดนสารพิษอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างปัจจัยภายในทำให้เกิด oxidative stress เช่นแบบ อาหารบางอย่างนะครับหรือว่าบางทีอย่างที่เรากินอาหารออกกำลังกาย
อือฮึ
การที่เราออกกำลังกายมันก็เกิดการที่เรา สร้างสารอนุมูลอิสระตลอดเวลาเหมือนกันก็คือเซลล์เนี่ยจริงๆในร่างกายเราเกิดสารอนุมูลอิสระตลอดแหละแค่การเอาฮอร์โมนไปใช้ก็ต้องเกิดแหละ แต่ ถ้าเรา balance มันเธอนึกออกไหมถ้าเรา balance มันดีๆอ่ะถ้าเรามีสารที่กำจัดสารอนุมูลอิสระขนาดนี้ กับสารอนุมูลอิสระเรามีขนาดนี้
อืม
มัน balance กันแสดงว่าร่างกายเราก็จะสมส่วนก็จะแก่ตามวัยหรืออาจจะแก่ช้าลง
อืม
ถ้าเรามีสารที่ช่วยป้องกันอนุมูลอิสระเยอะขึ้นแต่สารอนุมูลอิสระมีแค่นี้ส่วนเกินมันก็ไม่เป็นไรก็ขับทิ้งเพราะฉะนั้น ต้องมีเท่ากันหรือมากกว่าเราว่าดีกว่ามีน้อยกว่าเพราะถ้ามีน้อยกว่าเมื่อไหร่สารอนุมูลอิสระนั้นอ่ะมันเยอะพอมันเยอะเสร็จมันก็เป็น
อืม อืม
toxin กับเซลล์
อืม
พอเป็น toxin กับเซลล์เนี่ย toxin ก็คือสารพิษกับเซลล์ เซลล์พวกนั้นก็จะ apoptosis ตายไปหรือกลายพันธุ์เป็น DNA damage กลายพันธุ์เป็นอย่างอื่นไปทำให้เกิดเซลล์แก่เซลล์ oncogene เป็นมะเร็งอะไรตามมาได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้สารอนุมูลอิสระเราเนี่ยเยอะขึ้น
อืม
ก็มีหลายปัจจัยมากจริงๆแล้ว
อย่างเช่นทำอะไรได้บ้างอะอยากรู้อันนี้อยากรู้จริง
อย่างเช่น หนึ่งก็คือการกินอาหาร ที่มีประโยชน์เราถูกสอนมาให้กินจานจัดจาน
อาหารครบห้าหมู่
ครบ5หมู่กินผักผลไม้เยอะๆที่สำคัญคือกินไวน์แดงบ้างอย่างผู้หญิงกินวันละแก้วผู้ชายอาจจะกินวันละ2แก้ว
ขวดได้ไหม
ขวดเอาไว้ตีหัว
ไม่กินวันละขวดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เยอะไปเยอะไป
เขาบอกว่าเยอะเกินไปก็จะเริ่มเป็นโทษฮะ
อ่าโอเค
เพราะฉะนั้นกินแก้วถึง2แก้วเนี่ย
จำไว้นะเต็งหนึ่ง
มันจะมีสารตัวหนึ่งในนั้นชื่อว่า
<laughs>
resveratrol
ว้าว
ซึ่ง resveratrol เนี่ยมันจะไปเพิ่ม เซลล์ยีนตัวหนึ่งชื่อว่า sirtuin ตัวเนี้ยมันจะไปชะลอทำให้เราไม่แก่
อืม
เป็นไงเซอร์ไพรส์ป่ะ
เซอร์ไพรส์ดี
จริงๆมันกลไกระดับยีนเลยนะฮะมันทำให้ยีนตัวเนี้ย ทำงานประสิทธิภาพดีขึ้นแล้วทำให้เราไม่แก่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันอยู่ในไวน์
การทานอาหารที่ดี
อยู่ในไวน์ด้วยอยู่ในอาหารที่ดีใช่ไหม
อยู่ในไวน์แดงด้วยใช่อยู่ในอาหารที่ดีอยู่ในผักผลไม้เยอะๆนะมันก็จะทำให้เราลด oxidative stress อันที่2ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก่อนที่จะไปเรื่องคำถามอื่น ก็คือเรื่อง
อืม
glycation end product ก็คือเวลาเรากินอาหารที่มี glycation หรือน้ำตาลเข้าไป น้ำตาลเนี่ยถามว่ากิน ได้ไหมจริงๆมันมีอยู่ในอาหารทุกอย่างอยู่แล้ว เนื้อสัตว์ผักผลไม้มีมันก็ต้องมีน้ำตาลบ้างนะ แต่ถ้าเรากินมากเกินไป น้ำตาลตัวนั้นก็จะกลายเป็นเนื้อร้าย ที่จะคอยกัดกินเซลล์เรา
อืม
มันจะไปจับที่เอนไซม์ทำให้เอนไซม์ทำงานไม่ดี ไปจับที่ฮอร์โมนทำให้ฮอร์โมนเนี่ยทำงานไม่ดี
อืม
พอฮอร์โมนทำงานไม่ดีเป็นไงฮะ ร่างกายก็จะเริ่มเหมือนคนแก่ ก็คือเหมือนฮอร์โมนเริ่มน้อยลง
อืม
อย่างเงี้ย นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลกินเยอะเกินไปก็ไม่ดี
อืม
จนมันมีเรื่องของการที่เขาทำ research เกี่ยวกับ caloric restriction นะฮะ ก็คือการควบคุมแคลอรี่ในแต่ละวัน โดยวิจัยที่ได้ถูกกล่าวถึงหรือพูดถึงเยอะที่สุด หรือถ้าใครไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะที่สุดเจอเนี่ย จะเจอลิงสองตัวที่เป็นแบบฝาแฝดกัน เดี๋ยวนี้การทำฝาแฝดเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันง่ายตรงที่
มันเห็นเลย
มันเห็นมันยีนเดียวกันวัยเดียวกัน เวลาเดียวกัน timing เดียวกันนึกออกไหมมันเป็น factor ที่เหมือนกัน เราตัดเวลาทำวิจัยเนี่ยเราต้องตัดปัจจัยกวนหรือ confounding factor ให้หมดที่สุด ฝาแฝดมันปัจจัยกวนมันไม่มีแทบจะไม่มีเลยอะนึกออกปะ ปัจจัยกวนของมันคือสิ่งแวดล้อมภายนอกมากกว่า ซึ่งเราสามารถไป control ได้ ปัจจัยภายในมันแทบจะแบบเหมือนกัน
จะเหมือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฝดเลยถูกเอามาทำงานวิจัยทางการแพทย์บ่อยมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิงสองตัวนี้เว้ย
อา
มันเอาลิงเขา <laughs> ไม่ใช่มันขอโทษเขาเนี่ยเอาลิงสองตัวนี้มาทำการทดลองโดยการที่ตัวหนึ่งเนี่ยให้กินปกติเลย วางอาหารเท่าไหร่กินเท่าไหร่ก็กินไป ลิงอีกตัวหนึ่งเนี่ย ให้กินแค่เนี้ย ให้กินแค่เนี้ยนิดเดียว พบว่าพอผ่านไปจนลิงอายุ 27 ปี เธอเชื่อไหมว่าลิงที่อายุ 27 ปีมันก็ต้องดูแก่ตามวัยถูกไหมที่เราเคยเห็นตามสวนสัตว์หรือก็ตาม แต่ลิงอีกตัวหนึ่งที่อายุ 27 ปี เอาไปเทียบเท่าเหมือนลิงอายุ 15 14 เหมือนลิงวัยรุ่นเลย
อ๋อ
เหมือนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะเธอเข้าใจใช่ไหมว่า พอเรากลับมามองตัวเองว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากแก่ หรือฉันไม่อยากเป็นแบบมีกลิ่นแก่ หรือไม่อยากเป็นคนแก่ที่ดูแก่หรืออะไรก็ตาม
<chuckles>
ฉันต้องกลับมาทำ เนี่ยสองตัวเนี้ยคือ oxidative stress กับ glycation หรือถ้าทำไม่ได้เลยอย่างน้อย caloric restriction คือกินให้น้อยที่สุด
อืม
กินเข้าที่จำเป็น กินเพื่ออยู่ กินแค่รู้สึกว่าเออฉันกิน ไม่ใช่กินจนรู้สึกว่าชีวิตนี้พรุ่งนี้ฉันจะตายแล้วนะ
<chuckles> ต้องกินเยอะๆนะเข้าใจ
เธอเข้าใจความหมายว่าเออทุกวันนี้ฉันก็เลยกลับมานั่งคิดว่าเออตอนนี้กินแค่แบบ อ่ะอิ่มแล้ว
ๆอืม
หรือว่าอ่ะใกล้อิ่มแล้ว ที่เหลือก็กินน้ำตามอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือทำอย่างนั้นเอา
อืม อืม
เราว่า หลังจากการวิจัยนี้ตีพิมพ์ไปหลังจากนั้นก็เลยลองมาดูคน ที่ผอมกับคนที่อ้วน
อือฮึ
ตอนอายุเยอะแล้ว เรามานั่งคิดดูเฮ้ย อย่างป้าเราอย่างเงี้ยป้าที่เคยอ้วนมาแล้วพอแก่เขาจะเริ่มผอมตามที่เราบอกไปว่ากล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อมันหายไปกลายเป็นไขมันแทนแล้วมัน จะย้อยอ่ะ กับคนที่ผอมแล้วไม่ค่อยมีไขมันอ่ะ พบว่าคนที่ผอมอ่ะดูไม่ค่อยแก่เท่าคนที่อ้วนนะ
อืม
ทั้งที่ตอนเป็นวัยอย่างเงี้ยอ้วนแล้วมันดูแก่ดูคนอ้วนอ่ะดูเด็กกว่าเพราะมัน
ดูเด็กกว่า
chubby ดูมี fat แต่พอแก่ตัวไปมันดู ตรงข้ามกันเลย
อืม
เรารู้สึกว่าเราต้องเริ่มกลับมา calorie restriction แหละอันแรก
อืม ถ้าคุณหมอพูดถึงเรื่องแบบหันกลับมาดูแลตัวเองแบบนี้นะก็จะถามต่ออีกนิดนึงว่า
อือฮึ
เนี่ยมันมีหัวข้อที่น้องเขาแบบส่งมาให้เขาบอกว่าการปลดล็อกความแก่
อ่าฮะ อ่าฮะ
แค่เราเปลี่ยนพฤติกรรม
ในเขาร่วมทำหน่อยอ่าฮะ
ใช่ไหมครับคืออย่างที่คุณหมอบอกเมื่อกี้ว่าพอมันมีงานวิจัยหรือว่ามีอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็ย้อนกลับมาดูตัวเองใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากจะ ไม่อยากแก่เร็วเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่พฤติกรรมของเราเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ใช่แล้วครับอยู่ที่พฤติกรรมของเรา
อืม
ซึ่งเต็งหนึ่งอยากรู้ไหมครับว่าถ้าเอาง่ายๆถ้าเป็นเต็งหนึ่งเนี่ยเต็งหนึ่งจะมีพฤติกรรมยังไงดีเพื่อให้ตัวเองไม่แก่
อยากรู้ครับ
เราว่าง่ายๆเลยเนี่ยมีอยู่4ปัจจัย
อืม
4-5 ปัจจัยแล้วกันเราสรุปมาให้1เรื่องการกินกินให้น้อยที่สุดกินน้ำตาลให้น้อยที่สุด กินผักผลไม้หรือ ไวน์หรืออะไรก็ได้ที่มันมีประโยชน์ให้มากที่สุด นะครับ อันที่2คือออกกำลังกายที่พอเหมาะ
โอเค
เขาบอกว่าการออกกำลังกายวันละ30นาทีที่เป็น aerobic exercise วันละ30นาทีอย่าลืมว่าถ้าน้อยเกินไปหรือมากเกินไปไม่ใช่ timing นี้แหละก็อาจจะทำให้เราแก่ขึ้นได้เคยเห็นไหมคนที่ออกกำลังกายเยอะๆบางคนก็เลยดูมีอายุ
อืม
ดูหรือดูแก่ขึ้น
อืมอืม
เนาะ มันก็ต้องเหมาะสมเช่น weight เท่านี้ cardio เท่านี้เราว่าเหมาะสมอันนี้คือเขาพูดถึง cardio วันละ30นาที
อืม
ถึง45นาทีประมาณนี้
อืม ไปอันที่สาม
อันที่ 3ก็คือความเครียด
โอเค
นะครับความเครียด
จะไม่เครียดแล้วจะไม่เครียดจะไม่
อย่างการนอน
อ่า
การนอนพักผ่อนเพียงพอมันส่งผลหมดเลยเราว่ามันส่งผลหมดเลยมันส่งผลถึงระดับจีนด้วยซ้ำนะครับเพราะมันทำให้จีนเราที่เราเมื่อกี้เราบอกไปว่าจีนบางตัว
มันส่งผล
มันทำงานมากขึ้นเช่น mTOR ทำงานมากขึ้นทำให้เรายิ่งแก่
อืม
ถ้าเราไม่เครียด mTOR ก็ทำงานน้อยลงกินอาหารที่มีประโยชน์ไปบล็อก mTOR ออกกำลังกายแล้วไปบล็อก mTOR มันก็ทำให้เราเด็กลง
อืม
หรือไปเพิ่ม sirtuin จากการกินไวน์จากการกินอาหารจากการออกกำลังกายมันก็ทำให้เรา เด็ก
ไม่แก่
ใช่
อ่ะอันที่สี่ครับ
อันสุดท้ายคือเขาบอกว่าเรื่อง relation
อ่าความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาเจอกันมานั่งคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ชวนคุยกันอย่างมีความสุข ซึ่งเราว่ามนุษย์ยุคนี้อะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างน้อยลงเมื่อเทียบกับยุคพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราว่าการที่เราออกไปเที่ยวไป hang out กับเพื่อน จริง ๆ มันมีประโยชน์นะ
อืม
แต่เราต้องรู้จักประมาณตน ไม่ใช่ว่าแบบ
เนาะทุกอย่างทำอย่างพอเหมาะพอดี
พอเหมาะพอดีออกไปเจอคนไปเจอ
<laughs> นะครับทุกคน
relationship ใหม่ๆไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรใหม่
ครับ
ๆ แล้วว่ามันจริงเป็นสิ่งที่ดี แต่บ่อยเกินไปก็อาจจะไม่ดีเนาะทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ความเหมาะสม
ใช่ก็จะ อันนี้บอกตัวเอง
ใช่ บอกตัวเอง
อ่ะ <laughs> แล้วเมื่อกี้บอกว่ามีข้อ5ด้วยนิดนึง
ข้อสุดท้ายเราว่า คนส่วนใหญ่ด้วยสิ่งแวดล้อมที่เราเจอมลภาวะที่แย่อาหารที่ไม่ครบ
ไม่เทียบเท่ากับ
กับยุคนี้ที่แบบทุกคนอยู่ในมือถือของตัวเอง ไม่มี relationship หรืออะไรตามมาออกกำลังกายก็น้อย เราว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ได้ทั้งหมดทั้งมวลเราว่าอย่างน้อยซื้อวิตามินบางอย่างมากินก็เพียงก็น่าจะ ตอบโจทย์
อืม
กับไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบัน คือเรารู้สึกคือเราไม่อยากเอาเป็นข้อแรกเลยเป็นข้อสุดท้ายเพราะว่ามันต้องเสียเงินนึกออกปะฮะ พอมันต้องเสียเงินเราเลยเอามาเป็นข้อสุดท้ายดีกว่าว่า เอ้ย
เพื่อมันเป็น optional เนาะให้มันเป็นทางเลือก
ใช่ ใช่ซึ่งวิตามินหลาย
อืม
ๆ ตัวเดี๋ยวนี้มันมีงานวิจัยเลยว่าช่วยเรื่องอายุทำให้ต้านอายุ
หรือที่แบบ
แต่อย่าไปคิดว่าแบบฉันกินตัวนี้แล้วฉันจะเด็ก เธอเข้าใจไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่1 2 3อ่ะยีนที่ดี พฤติกรรมที่ดี ถ้าเธอยังพฤติกรรมแย่ ยีนที่แย่ ต่อให้เธอกินแทบตายมันก็ไม่ได้ช่วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันหมด
ก็จริง สัมพันธ์กันเนาะ
นะฮะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้อันสุดท้ายก็คือเรื่อง supplement บางตัวก็สามารถช่วยทำให้เราไม่แก่ได้
จริงๆวันนี้สนุกมากแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเก็บเอา
ใช่ใช่ใช่โอ๊ยโทษ
ไอเดียบางอย่างหรือว่าอะไรเงี้ยไปกลับไปใช้กันดูนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมาพูดถึงเรื่องของความแก่เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับสำหรับวันนี้ EP 6 ไปแล้วนะครับกับจะแล้วยังนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจอกันใหม่ต้องมีสิใช่ไหมต้องมี
ได้ ใช่ ต้องมีฮะเนาะ
EP หน้านะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
EP ต่อไป ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย